สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็ชื่อ AL Anderson นะ ที่เมือง City of Tarpon Spring ก็ติดกับ Lake Tarpon นะ เป็นทะเลที่ค่อนข้างจะสวยงามมากเดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ นะเป็นวิวของ Lake Tarpon เป็นทะเลสาบอะค่ะ ก็ในนี้ก็สามารถเอาเรือส่วนตัวไปล่องได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็น มีคนมานั่งพักผ่อนกัน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของ park ที่เนี่ยสวนสาธารณะนะคะ ก็เป็นอีกข้างหนึ่งอะเพราะว่า Lake Tarpon เนี่ยมันใหญ่มากทะเลสาบอะนะ มีชิงช้าเล่นแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นคนนั่งอยู่สองคน เกมไหนมาที่ไหนก็ไม่ค่อยจะมีคนเลย ให้ชมวิวบรรยากาศดูนะ ก็ทุกที่พักก็เนี่ยเหมือนกันที่เป็นหลังคาข้างบนนั้นก็จะเป็นแบบว่า shelter อ่ะเหมือนกับคนมาปิกนิก ก็จัดปาร์ตี้อะไรเงี้ย ว่าก็เช่าอะค่ะแบบเสียค่าเช่าประมาณสัก30เหรียญอะ ก็จัดปาร์ตี้เล็กๆแล้วก็
Don't fall down.
ใช้พื้นที่ตรงนั้นได้อะนะ สวยมาก
The alligator.
ก็นี่ก็เอาภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักตอนยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินมาให้ทุกท่านชมนะ ก็มาเดินที่สวนสาธารณะเนี่ย มันทุกที่ที่ไปอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามาเดินสวนสาธารณะนะรู้สึกว่ามาเดินป่า แบบป่าเล็กๆอ่ะอะไรแบบเนี้ยแบบแล้วก็ไม่เจอใครเลย แต่ว่าทุกที่อ่ะเขาจะมีกล้องวงจรปิดแบบดูแลเขาก็เจ้าหน้าที่ก็เขาจะเรียก park ranger เขาก็จะมาดูแลบ้าง หมายถึงว่าขับรถดูแลสวนตรงสวนสาธารณะนะพื้นที่แต่ว่าเขาอ่ะดูผ่านกล้องวงจรปิดอ่ะตลอดเวลานั้นก็เลยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงอ่ะมีมันเกิดคนตีกันนะแป๊บเดียวตำรวจมาจากไหนไม่รู้มาเต็มเลย ซึ่งแบบเขาเน้นความปลอดภัย มากๆอ่ะที่เนี่ย ถ้าเป็นเมืองไทยนะโอ้โห ถ้าตีกันแบบนี้นะกว่าตำรวจจะมานะ เฮ้ย อันนี้ไม่พูดถึงแล้วกัน เราพูดเฉพาะที่นี่ เป็นริมน้ำเป็นต้นปาล์ม ที่นี่จะ มะพร้าวหายาก เป็นต้นปาล์มซะมากกว่า นานนานไม่ได้เจอคนสักคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านมา มีอยู่2คน เงียบจริงๆเหมาะแก่การ พักผ่อน ตอนนี้เจอ woodpecker เดี๋ยวจะค่อยๆไป ดูมันนะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยว ตามหาก่อน ไม่รู้จะฉายทันว่า woodpecker เจาะไม้อยู่ woodpecker จำไม่ได้ภาษาไทยแปลว่าอะไร นกที่แบบเอาปากเจาะ ต้นไม้อ่ะอู้ ขึ้นไปสูงมาก นี่ไปถึงทางเดิน ริมทะเลสาบ Crocodile โอก็มีป้ายบอกตลอด อันตรายมาก ห้ามให้อาหารแล้วก็ห้ามทำร้าย Crocodile ฝ่าฝืนปรับ500นี่ริมทะเลสาบ มันใหญ่มากอ่ะครอบคลุมหลาย city เลยมั้งเนี่ย เนี่ยเป็นทางเดินไปเรื่อยๆตรงนู้นเป็นที่ปล่อยเจ็ตสกี ปล่อยเรือ เอาเรือมาเองได้ ก็เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติที่ดีมาก แหล่งพักผ่อน ต่าง เดี๋ยววันนี้ขอลาไปกับภาพบรรยากาศ ในยามเย็นที่ทะเลสาบ Lake Tarpon นะคะ ไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ